โลกออนไลน์ได้มีการโพสต์ข้อความเรื่องสภากาชาดเปิดรับบริจาคเลือดฟรี แต่ทางโรงพยาบาลรัฐกลับคิดค่าบริการเลือดถุงละ 2,100 บาท เป็นเรื่องสิครับ ล่าสุดศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้ออกมาชี้แจงว่าทางศูนย์เนี่ยมีหน้าที่ให้บริการโลหิต และส่วนประกอบของโลหิตแก่โรงพยาบาลเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยนะครับ โดยเน้นย้ำว่ามิได้จำหน่ายหรือว่าคิดค่าโลหิตที่ได้รับมาจากการบริจาค แต่มันมีค่าบริการตามต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับในการจัดเตรียมโลหิตให้มีคุณภาพและปลอดภัยสูงสุดได้มาตรฐานสากล โดยค่าบริการโลหิตกรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นผู้กำหนด แล้วก็ใช้อัตราเดียวกันทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนนะครับสำหรับค่าบริการที่เกิดจากค่าใช้จ่ายในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยทางสภากาชาดไทยได้ชี้แจง ก็มีค่าเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ เช่น ถุงบรรจุเลือดนะครับ หลอดเก็บตัวอย่าง น้ำยาตรวจค่าความเข้มข้น ค่าใช้จ่ายในการผลิตส่วนประกอบโลหิต พวกเม็ดเลือดแดง พลาสมา เกล็ดเลือดอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการตรวจเรื่องของห้องปฏิบัติการ ค่าตรวจหาการติดเชื้อในเลือด ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาส่วนประกอบโลหิต ชนิดต่างๆ แล้วก็เรื่องของการขนส่ง อย่างเช่นตู้เก็บเม็ดเลือดแดงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องถูกเก็บอยู่ในตู้ที่มีการควบคุมอุณหภูมินะครับ ให้อยู่ในระหว่าง 1-6 องศาเซลเซียส ตู้เก็บเกล็ดเลือดเนี่ยนะครับ 20-24 องศาเซลเซียส และตู้เนี่ยจะต้องมีการเขย่าตลอดเวลา ตู้แช่แข็งพลาสมาอันนี้ต้องเก็บในอุณหภูมิติดลบ -20 องศาเซลเซียส อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งรวมๆทั้งหมดเนี่ยมันสูงกว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บนะครับ ซึ่งส่วนต่างส่วนที่ขาดเนี่ยทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบ ประกอบกับงบประมาณส่วนหนึ่งจากรัฐบาลที่ให้มาช่วยเหลือครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางคลังเลือดบอกว่ามีเลือดไม่พอกับความต้องการนะครับ ถ้ากรณีผู้ป่วยไม่ฉุกเฉินเนี่ยก็ยังพอทำการรักษาได้ แต่ก็ต้องรอคิวเลือดนะครับสำหรับในกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่มีคนบริจาคเลือดเลย ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหนนะครับ ก็ไม่มีเลือดให้ใช้เหมือนกัน โดยเฉพาะหมู่เลือดที่หายาก การบริจาคเลือดจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตผู้ป่วยทุกคนที่จำเป็นต้องใช้ครับ